สวัสดีค่ะ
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 แม่แบบว่าต้องย้อนถามหน่อยเนาะได้ไหม
ย้อนถามเหรอคะ
เพราะว่าไม่เจอนานแล้ว
ย้อนถามนานไหมคะ
ไม่ไม่นาน
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วนะ
สุดเลยอัปเดตหลังสุด
อัปเดตหลังสุดว่า
ชีวิตตอนนี้เราสดใสแค่ไหนสำหรับ
อ๋อชีวิตตอนนี้ก็เลยบอกว่าพฤกษาค่ะอู้ อ่าชีวิตสดใสค่ะค่ะ
ก็คือเหมือนมองเราแบบเข้มแข็ง strong แล้วสำหรับตอนนี้
ใจเบาสบายโฟกัสเรื่องเดียวเลยคือเรื่องงาน อยากได้ตังค์อย่างที่แม่คิมเคยสอนไว้ว่าชีวิตขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะ โลกใบนี้ค่ะ อยากได้เงิน
กับกับเรื่องเก่าๆมันยังเหลืออะไรที่ต้องเคลียร์ต้องค้างคาไหม
ไม่มีแล้วค่ะ เคลียร์หมดจดเรียบร้อย ไม่มีอะไรค้างคาค่ะ
เพราะอย่างทาง เขาก็ move on แล้วอะไรเงี้ย move on ไปหลาย step แล้วด้วย
คิดว่าน่าจะอยู่ดาวอังคารแล้วนะคะ
แล้วคุณเป๊กกี้อยู่ตรงไหนคะ
เออดิฉันอยู่โลกใบนี้ค่ะดิฉันรักโลกค่ะ
แต่คุณเป๊กกี้พอพอชีวิตกลายมาแบบตอนนี้โสด
โสดค่ะ
มันมันมันสดใสยังไงบ้างสำหรับสำหรับชีวิตที่เป็น
เฮ้ยดีนะ โสดไม่แย่นะ ใครที่แบบว่าอยากได้พลังถามว่า move on ยังไงได้เร็ว ก็คือกลับมารักตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเอง push ตัวเองให้ตัวเองดีขึ้น แล้วบอกเลยว่าความโสดไม่แย่เลยค่ะ โสดแล้วสนุกค่ะ โสดแล้วเราจะไปไหนทำอะไร เราทำได้หมดเลยค่ะ อยากซื้ออะไรอยากเปย์อะไรให้ตัวเองก็ทำได้หมดเลย
เร็วแค่ไหนสำหรับการ
move on
ฟื้นฟู
เออมันก็ไม่เร็วนะคะ มันก็มีแวบๆกลับเข้ามาบ้างในบางที แต่ก็ มันก็ต้องไปอ่ะชีวิตมันต้องไปอะค่ะ แต่ว่าก็ไปให้มันสดใสที่สุดเท่าที่จะสดใสได้ อดีตก็คืออดีตค่ะอยู่กับปัจจุบัน
เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาก็จะมีข่าวของทางฝั่งโน้นเรื่อยๆเพราะด้วยความที่เขาก็ค่อนข้าง move on เร็วแล้วก็ move on แบบไปหลาย step เลย
ค่ะ
เราแบบพอถ่ายเจอข่าวอะไรพวกนี้เราแบบมันมี
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วย ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือก
อย่างของเราเราบอกว่าโสดอย่างนี้ครับพี่เป๊กมีคนทักมาบ้างไหม
เออก็มีคนทักมานะคะ ผู้ชายโทรหาทุกวันเลย เป็นพวกส่งของนะคะ ก็สั่งของออนไลน์เยอะค่ะ
แต่พี่เป๊กเขาเหมือน
มาส่งของ
ก่อน
ส่งของค่ะ
แต่เหมือนก่อนหน้านี้พี่เป๊กก็บอกว่ามีคน
เออมีคนคุย
อันนี้ไปไหนแล้ว
ก็มีคนคุยก็มีคุยบ้าง เพราะว่าคุยกับปลั๊กไฟแล้วมันไม่คุยต่อเราก็ต้องเออมีบ้างมีบ้างมีคนคุยบ้าง
ก็แปลว่าตอนนี้ก็เปิดใจแล้ว
เปิดใจค่ะ open ค่ะมาได้เลยค่ะวู้ฮัลโหล welcome
มัน
มีใครที่สามารถเข้ามาได้แบบ
เจาะระบบได้เหรอคะเจาะระบบได้อ่ะก็มีค่ะก็มี
เห็นว่าส่วน
ก็คือเป็น feel แบบเปิดใจคุยในฐานะคนรู้ใจเลย
คนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคนพิเศษ คนพิเศษใส่ไข่
เออ เต็มที่เลยไหมแม่แบบว่าต้อง หรือว่าแบบสเปคเรายังเหมือนเดิม
คุยคุยดูไปก่อน
คุยคุยดูดูไปก่อนใช่
แต่ก็ยังอายุน้อยกว่าเหมือนเดิม
เออก็ไม่ได้เน้นว่าอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องเกินแปดขวบมาแล้วใช่ให้พอดูแลตัวเองได้
มีบัตรประชาชนแล้ว
ใช่ไม่ติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนคนนี้ทำไมพิเศษกว่าคนอื่นนะคะ
อะไรนะคะ
คนนี้ทำไมพิเศษใส่ไข่สามารถเข้ามาในใจเราได้เลย
ก็ถ้าจะเข้ามานะคะ ก็ต้องแบบว่าหนึ่งเลยนะ ต้องดูแลเราได้สองต้องใจดีนะคะสามเนี่ยต้องเข้ากับคนที่บ้านเราได้ และที่สำคัญสามคนนี้ต้องไม่รู้จักกัน
คนละคน
คนเลยเหรอแม่
เห็นว่าช่วงนี้สวย strong มาแต่ก็ไม่วายเนาะชาวเน็ตก็ยังมีแบบมาคอมเมนต์แซะ
ก็มีแซะว่าเออสวยรวยนะ แต่เอาผู้ชายไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เป็น
เรายังไงเราตอบกลับเขายังไงดีพี่เป๊ก
ก็ตอบว่าโอ๊ยมันก็ผ่านมาแล้วนะคะ ก็ความคิดปรับหน่อยนะ อย่าแก่แต่หน้า
เออ
ก็เอาก็จริงๆอ่ะมันเรื่องมันผ่านไปแล้ว
เออแล้วแล้วคนแบบนี้เจอเวียนๆมาบ่อยๆเลยไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่อยมีนะคะนานๆจะมาสักที
แล้วเราตอบกลับยังไงบ้าง
ใช่ ก็ตอบกลับอย่างที่ตอบเมื่อกี้เลยค่ะ ใช่ใช่
หายไปบ้างไหมคะ
ก็หายไปบ้างค่ะคุณจักรินฉันกลัวคุณค่ะ support ค่ะ
แต่อย่างช่วงที่แบบว่าทางนู้นเขาแบบอัปเดตชีวิตเขาเนี่ยคนก็เข้ามาให้กำลังใจเราเยอะเลย
ให้กำลังใจเยอะค่ะเอาเป๊กว่าชีวิตมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกตินะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง รับมือตั้งรับให้ไหวค่ะ ชีวิตเราเราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นดีเลย ส่วนใครจะมาใครจะไปไม่เป็นไรเรายังอยู่ งานเรายังอยู่ชีวิตเรายังอยู่ทำชีวิตให้ดีค่ะ ส่วนที่เหลือเราจะรับมือหมดได้เองค่ะ
พี่เป๊กมันเป็นเรื่องที่มันเหนือความคาดหมายของเราแบบพอ
ช็อกเหมือนกันช็อกเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องไปอ่ะเนาะชีวิตมันก็หยุดนิ่งไม่ได้จะให้แบบว่านั่งร้องไห้ทั้งปีทั้งเดือนก็ไม่ได้ แล้วเราทำงานตรงเนี้ยค่ะ เราต้องใช้สมองแล้วเราก็ต้อง entertain คนอื่นให้มีความสุข ถ้าเตาปฏิกรณ์ความสุขเรา มันไม่ผลิตความสุขเลยมันก็จะแย่ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการระบบตัวเองประมวลออกมาให้ดี แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ซึ่งเป๊กมั่นใจว่าเฮ้ยเป๊กมีความสุขเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะเป๊กเลือกงาน งานทำให้เป๊กมีความสุขใช่
เราก็เลยสวยแบบนี้ใช่ไหมคะสวยแบบมีคุณภาพ
สวยแบบมีคุณภาพ
อ่ะถ้าถ้าถ้าให้นิยามเป๊กกี้เอ่อสองพันยี่สิบสี่คืออะไรคะอ่ะ
อุ้ยถ้า
ได้เลย
ถ้าให้นิยามเป๊กกี้ สองพันยี่สิบสี่ นะ บอกได้เลยว่าเป๊กชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่สุด เป๊กว่าเป๊กแข็งแรง เป๊กโตขึ้น เป๊กเข้าใจโลกมากขึ้น และถ้าเป๊กมีความรักครั้งใหม่ เป๊กคิดว่าเป๊กจะรับมือได้ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว เพราะเป๊กรู้แล้วว่าโอ้สุดท้ายตัวเป๊กเองไม่ดีตรงไหน สุดท้ายคนที่เข้ามาเป๊กต้องการอะไรจากเขา และเป๊กต้องการคนแบบไหนที่จะเข้ามาในชีวิตจริง ๆ
อ่ะขอสามคำค่ะเป๊กกี้ศรีธัญญาเวอร์ชันล่าสุดเลย
เป๊กกี้ศรีธัญญาเวอร์ชันล่าสุดคือเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด เป๊กรักตัวเองในเวอร์ชันนี้ และเป๊กรู้สึกว่าเป๊กภูมิใจที่เป๊กแข็งแรงมาได้ขนาดนี้ค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรหลังจากนี้จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเป๊ก เป๊กมั่นใจว่าเป๊กจะรับมือได้แบบแข็งแรง
ถึงขั้นถึงขั้นจะไม่แบบจะไม่รักในแบบเดิมแล้วไหมคะ
จะไม่รักในแบบเดิมแล้ว
ถ้ามีรักใหม่จะไม่เอาแบบแบบเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบเดิมแล้วคืออะไรคะ
แบบเก่าแบบที่ผ่านมาแบบคนเดิมแบบ
คนเดิมไม่ไม่มีคนเดิมค่ะไม่ไม่มีไม่มีคนเดิมค่ะ
แบบว่าเรายังทุ่มเทให้กับความรักแบบ
เฮ้ยแต่ความรักก็เป็นสิ่งสวยงามนะคะ เราก็ทุ่มเทแหละ แต่ว่าเราก็มีกำแพงของเรา เราก็มีจุดของเราว่าเราได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่เป๊กสแกนคนที่เข้ามาในชีวิตเรา
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สแกนอะไรมากโฟกัสไปที่งาน อุ้ยตอบแบบดารา
ก็เราเป็นดารา
แล้วโสดตะโกนไม่โสดตะโกนค่ะ
โสดตะโกนค่ะ
ขนาดไหนคะตะโกน
โสด
โอเค
โสดแล้วแซ่บไหมคะแซ่บไหม
จีบได้ไหมคะ
เอาจีบได้เลยค่ะ
แล้วคนที่เขาเจาะคนแทงเข้ามาแบบน้อยใจเหรอ
อะไรนะคะ
คนที่คุยอยู่เขาจะไม่น้อยใจหรอ
เขาไม่น้อยใจหรอกค่ะเขารู้อยู่
เออ
รู้อยู่ว่ามีระยะมีสเปซค่ะได้แค่ไหน
สวยแพง
สวยแพงสวย
คะสวยไม่แพงค่ะ ซื้อได้ในราคา ยี่สิบ บาท
โอเค
เข้าถึงง่ายเข้าถึงง่าย
เขาเขาถึงง่ายขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.